ユベル自身を召喚？
สวัสดีครับ อยู่ผม NatKhammin Gaming ครับผมกับเกม YUGIOH GX Tag Force สาม นะครับผมเนาะก็ช่วงนี้นะฮะ เห็นทาง Yugi Master Duels นะฮะ มีเรื่องของ deck ยูเบลมาใช่ไหมนะพอดีว่า deck นะครับผมในเกมนี้ก็มียูเบลเหมือนกันนะ เราก็เลยลองเอามาเอายูเบลมาเล่นดูนะครับผมเนาะมามาดูกันดีกว่าว่ายูเบลของเราจะหน้าตาประมาณไหนนะ นี่ครับผมนะก็จะเป็น deck ยูเบลนั่นเองนะ โดยที่เดี๋ยวเราจะเอาเนออสมาด้วยละกันนะเนออสนะก็คือเนโอไวส์แมนนะฮะนี่นะก็คือเอาง่ายๆว่าก็จะเป็นยูเบลสามร่างนั่นแหละนะครับผมเนาะเป็นยูเบลในยุคอนิเมะนะในตอนนั้นนะฮะอาจจะไม่ได้แบบว่าเป็นยูเบลที่เป็นตอนนี้นะฮะที่เรียกว่ามีหลายร่างซะเหลือเกินนะฮะใน Master Duel นะก็ลองมาเล่นยูเบลกันในคลิปนี้ละกันนะครับผมเนาะก็ recipe deck ของเรา สี่สิบ ใบนะฮะนี่กันการ์ดเน่านะเอาใบน้อยๆหน่อยละกันนะก็มีไคอุสครับ The Shadow of อ่า The Shadow Monarch นะก็ถ้าทำการอัญเชิญลงมาได้นะครับผมจะ remove monster นะ remove การ์ดได้หนึ่งใบนะครับของฝั่งตรงข้ามนะ Call of Living Dead ฮะชุบชีวิต monster ได้หนึ่งตัวนะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของ Dining Shield นะฮะก็พลังโจมตีของ monster คู่ต่อสู้นะจะมาเพิ่ม life point ให้กับเรานะครับ Elemental Hero Neos Il อ่า Ilius นะฮะก็ตัวนี้นี่จะเป็น monster Neos สี่ดาวนะฮะถ้าทำการ Gemini ก็คือเหมือนประมาณแบบอัญเชิญลงซ้ำอีกรอบนึงนะฮะตัวนี้จะชื่อติดกับ Neos อ่าชื่อจะเป็น Elemental Hero Neos นะฮะก็คือจะสามารถเอามาใช้กับไอตัวนี้ได้นะฮะ Neos Wiseman นั่นเองนะฮะ Foolish Burial ฮะเอา monster หนึ่งตัวลงจากอ่าจากใน deck ฮะลงสุสานนะแล้วก็จะมีหีบทองนั่นแหละนะครับผมนะเลือกการ์ดหนึ่งใบครับเอาออกนอกเกมสอง turn นะพอ turn ที่สองนะก็จะกลับมาอยู่บนมือนะฮะ Harpy ทำลายเวทมนต์กับดักฝั่งตรงข้าม Heavy Storm ทำลายเวทมนต์กับดักฝั่งตรงข้ามและฝั่งเรานะ Limit Reverse ฮะเลือก monster หนึ่งตัวที่มีพลังโจมตี หนึ่งพัน หรือน้อยกว่านะครับผมจากสุสานนะมาขึ้น deck ได้นะครับผมเนาะ ถ้าการนี้ถูกทำลาย monster ตัวนั้นก็จะถูกทำลายไปด้วยนะครับผมเนาะ ประมาณนี้ Magic Cylinder ฮะ สะท้อนพลังโจมตีของอ่า monster หนึ่งตัวนะ Mirror Force ฮะทำลาย monster นะครับผมที่โจมตีมานะที่เป็น monster โจมตีทั้งหมดนะของฝั่งตรงข้าม ชุบชีวิตฮะ Morphing Jar Metamorphosis นะ อ่าถ้า flip มาครับผมนะทิ้งการ์ดหมดมือและจั่วห้านะ Mystic Tomato ครับผมถ้า monster ตัวนี้ถูกทำลายจากการต่อสู้นะจะเอา monster หนึ่งตัวที่มี อ่าที่เป็นธาตุมืดนะครับผมพันห้าหรือต่ำกว่านะจากใน deck ฮะลงมาตั้งหงายหน้าโจมตีนะครับผมซึ่งถ้าตัวนี้ตายนะเราก็จะเรียกเป็นยูเบลมาได้เลยนะครับผมเนาะก็ยูเบลนี้ปกตินี้มันจะลงมาแบบธรรมดาไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะก็เราก็จะใช้เนี่ยแหละ Mystic Tomato นะในการเรียกยูเบลมานะฮะ ไซโคนนะครับผมนะ ทำลายเวทมนต์กับดักอ่า ทำลายการ์ดเวทมนต์กับดักหนึ่งใบนะครับผม Negate Attack ฮะ ก็ turn นั้นจะไม่สามารถโจมตีได้นะครับผม Neo Wiseman ครับนะการ์ดนี้จะไม่สามารถลงมาแบบปกติได้นะจะต้องบูชายันเนออสนะฮะซึ่งเราก็จะมีเนออสอีไลอัสเนี่ยแหละกับยูเบลร่างปกติ นะครับผมนะก็โจมตี monster นะครับผมนะสามารถโจมตีทะลุ deep ได้ นะครับผมแล้วก็ถ้า เรียกว่าอย่างไรดีล่ะนะ เรียกว่าสามารถโจมตีอ่าโจมตีไปนะครับผม monster จะไม่ตาย นะ monster จะไม่ตายหรือ monster นะครับผมที่ ตายเนาะก็จะเอาพลังโจมตีนะครับผมนะสร้าง damage ให้กับคู่ต่อสู้นะครับผมเนาะ แล้วก็จะมีในส่วนของฝังแบบลวกๆนะอ่าลด life point แปดร้อยครับเลือก monster หนึ่งตัวจากในสุสานนะมาตั้งโจมตีได้นะฮะ ไลเกคินะครับแล้วก็ Ring of Destruction นะทำลาย monster ที่หงายหน้าหนึ่งตัวฮะ แล้วก็จะลด life point ฝั่งเราและฝั่งเขานะ แล้วก็จะมีในส่วนของซิมซาร่าโลตัสฮะ เมื่อจบ damage อ่าเมื่อจบ end phase นะฮะ monster ตัวนี้ถ้าไม่มีเวทมนต์กับดักนะครับผมนะ คว่ำหรือหงายนะฮะฝั่งเราเนาะจะสามารถอัญเชิญลงมาได้แบบพิเศษนะฮะจากในสุสานนะครับผมนะ ก็ถ้าจบในส่วนของนะถ้าเข้า end phase เมื่อไหร่นะจะลด life point ฝั่งเรานะ หนึ่งพัน ก็เหมือนประมาณแบบว่าเอามาไอ้นี่เฉยๆแหละเอามาคงสภาพนะของยูเบลนะตอนที่เราไม่มี monster อยู่อะไรประมาณนี้นะฮะครีเตอร์ฮะ ถ้าตัวนี้ลงสุสานนะครับผมเลือก monster ที่พลังโจมตีพันห้าหรือต่ำกว่านะจากใน deck ขึ้นมือได้นะครับ Snipe Hunter ฮะ ทิ้งการ์ดในมือหนึ่งใบครับ เลือกการ์ดหนึ่งใบนะ ทอยเต๋านะฮะ ถ้าเป็นหนึ่งกับหกนะ จะไม่ถูกทำลาย แต่ถ้าเป็นสอง สาม สี่ ห้านะ การ์ดที่เราเลือกฮะ จะถูกทำลาย ก็เราจะทิ้งการ์ดในมือเพื่อที่จะทำลายยูเบลนะฮะ นี่แหละ ทำลายยูเบลเสร็จปุ๊บ ก็จะเรียกตัวนี้มาต่อนะฮะ Tyrant Incarnate นะฮะ ถ้าทำลายตัวนี้เสร็จปุ๊บ ก็จะเรียกร่างสามมานะฮะ เป็น Ultimate Nightmare นั่นเองนะครับผมเนาะ ประมาณนี้ละกันนะ Spirit Reaper ฮะ monster หนึ่งตัวนะ อ่า ถ้าตัวนี้โจมตีโดยตรงฮะ สุ่มทิ้งการ์ดในมืออ่า ฝั่งตรงข้ามหนึ่งใบนะ แล้วก็จะมีดาบผนึกแห่งแสงฮะ ก็ผนึกการโจมตีของฝั่งตรงข้ามสาม turn น้ำแตกฮะ ทำลาย monster ทุกใบบนสนามนะ เมื่อมีการอัญเชิญลงมานะครับ Trap Jammer ฮะ กับดักจะไม่สามารถทำอ่าถูกใช้งานได้นะครับผมเนาะ แล้วก็จะเป็นยูเบลนะฮะ ยูเบลก็จะส่วนใหญ่เราก็จะใช้เนี่ยแหละ Mystic Tomato ในการอัญเชิญลงมานะครับผมเนาะ ถ้าจบนะฮะ ถ้าจบ turn ของเรานะ ถ้ามี monster นะครับผมจะใช้ monster หนึ่งตัวนะ เป็นเครื่องสังเวยเพื่อให้ยูเบลยังอยู่ต่อ แต่ถ้าไม่มี monster ฮะยูเบลก็จะถูกทำลายนะครับผมเนาะ แต่ถ้ายูเบลถูกทำลายจากกรณีที่เราจะใช้พวก Snipe Hunter นะฮะ หรือว่าอ่าส่วนใหญ่ก็จะใช้ Snipe Hunter เนี่ยแหละนะครับผมทำลายเนาะ Snipe Hunter ทำลายครับ จะเรียกนะครับผมร่างสองมานะ เป็น Tyrant Incarnate นะฮะ จากในมือหรือว่าในสุสานหรือใน deck ก็ได้นะครับผม ซึ่ง Tyrant Incarnate ฮะ จะมีเอฟเฟกก็คือนะอ่ะ เดี๋ยวไอตัวนี้ก่อนนะยูเบลฮะยูเบลนี่คือถ้าโดนโจมตีมานะ ก็คือฝั่งที่โดนโจมตีนะฮะ จะโดนรับไรอ่าจะโดนรับความเสียหายแทนนะครับผมนะ ส่วน Tyrant Incarnate ฮะ เมื่อจบ turn ของเราครับผม monster ทุกตัวที่อยู่บนสนามนะ จะถูกทำลายหมดนะครับผมนะ และถ้าตัวนี้ถูกทำลายนะ ถูกทำลายจาก Snipe Hunter แหละนะ ซึ่งเราจะเอามา combo นะครับผมนะ ก็ตัวนี้ถ้าถูกทำลายปุ๊บจะเรียกร่างสามมานะฮะ Ultimate Nightmare นะครับผมเนาะ ก็ Ultimate Nightmare ถ้าโจมตีใส่ monster นะครับผมเนาะ monster ตัวนั้นจะถูกทำลายด้วยแล้วก็ความเสียหายนะฮะ ก็จะตกไปอยู่ฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับผมก็ถือว่าเป็นการ์ดที่อันตรายมากๆเลยนะ เป็น deck หนึ่งที่แบบว่าพลังโจมตีต่อให้เป็นศูนย์ก็เถอะนะ แต่ว่าถ้าสามารถลงมาไม่ว่าจะเป็นร่าง ส่วนใหญ่เราจะเรียกร่างสามมาแหละ แต่ถ้าเรียกร่างสามมาไม่ได้ก็นี่แหละฮะ ก็จะเป็น Neos White Man นั่นเอง ซึ่งก็รอดูกันดีกว่าว่าเราจะเรียกเนอ่าเรียก Yubel ลงมาได้ทั้งสามร่างไหม หรือว่าจะเรียกเป็น Neos White Man มาได้นะ ก็ต้องรอดูรอติดตามกันนะครับผม โอเค ประมาณนี้สำหรับ deck นะ ไม่มีไม่มีฟิวชั่นนะฮะ ไม่มีในส่วนของอะไรพวกนี้เนาะ ก็จะเป็นอย่างไรรอดูกันนะครับ ถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะฮะ ถ้าพร้อมเลยกันแล้ว let's go เลย เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ มาตาแรกกันดีกว่า เจอกับเอ็ดฟินิกฮะเอโดฟินิกซ์นั่นเองนะ ผู้ใช้ deck Destiny Hero นะฮะ นี่เอ็ดฟินิกบอกเฮ้ยเนี่ยนั่นนายเนี่ยจะเล่น deck อะไรก็แล้วแต่นะ แต่นายจะต้องแพ้ฉันอย่างแน่นอน นี่เป็นไงล่ะ คือคือเราก็พากมั่วของเราแหละตามสไตล์นะฮะ โอ้โห การ์ดที่ได้มาก็ถือว่าไม่ค่อยดี เอ้ย ถือว่าดีอยู่นะ Mystic Tomato ลงไปตั้งรับก่อนจบ turn ฮะ มาเอ็ดฟินิกลงอะไรมา อ่า เรียก เรียกนักรบฮะ ขึ้นมือหนึ่งตัว อ่า เป็น Diamond Dust ฮะ อ่า ลงมาตั้งตี เอฟเฟกของ Diamond Dust ฮะ ถ้าเป็นเวทมนต์นะ ก็จะใช้ได้ใน turn ถัดไปนะ เวทมนต์ปกติ อ่ะ ตีมา นี่ อ่ะ แตก เอฟเฟกของ Mystic Tomato ฮะ มา เราจะเรียกมาเป็น Yubel เลยละกันฮะ มา Yubel จากนั้นก็จะ turn ก่อนละกัน หมอบสองฮะ draw โอ้โห คือ Yubel แต่ละตัวนี่ทำไมมันมา ทำไมมันมาเยอะจัง มา ก่อนอื่นก่อนใดทำลายแผงหลังก่อนละกัน นี่น่ากลัวซะเหลือเกินในแผงหลังเนี่ยฮะ มา Snipe Hunter ฮะ เอฟเฟกของ Snipe Hunter ครับผมนะ ทิ้งการ์ดในมือหนึ่งใบครับอ่ะทิ้งใบนี้ก็ได้ อ่ะ เลือกทำลายการ์ดหนึ่งใบฮะ นี่ทำลายนี่เลย นี่ออกสี่ฮะ Yubel ก็จะถูกทำลายนะ เอฟเฟกของ Yubel ครับนะ ถ้าถูกทำลายนะ ก็จะเรียกร่างสองมาฮะ เดี๋ยวขออนุญาตเรียกร่างสองจากในสุสานละกันฮะ นี่
時間をかけていたのか。
เทอร์เรนอินคาเนต มา เดี๋ยวเราจะเรียกร่างสามเลยละกันฮะ มา ขอทิ้งเทอร์เรนแล้วไป ส่งเป็นนี่ อ่ะ นี่ครับ มาสอง เออ โดนทำลายไปอีก เอฟเฟกของเทอร์เลอร์ฮะ อินคาเนตนะ เราก็จะเรียกร่างสามมาฮะ จากในมือก็ได้ อ่ะ นี่ครับ ครับ The Ultimate Nightmare มาเราไม่ใช้แล้วนะ จากนั้นเราก็ตีไปเลยละกันฮะ มาขอตีก่อนเลยละกัน Ultimate Nightmare ฮะ ตีใส่เอฟเฟกของ Ultimate Nightmare นี่ตัวที่โจมตีฮะ จะลด life point ไปด้วยฮะ แถมถูกทำลาย Snipe Hunter ตีไปห้าพันห้า เออ โดนไป นี่ฮะ เอ็ด เอ็ดฟินิก จบ turn ครับ มา ยังไงซิเอโด เอโดฟินิกซ์ หมอบหนึ่งฮะ หมอบอีกหนึ่ง มาจบ turn draw คริเตอร์เหรอ เราไม่รู้เหมือนกันว่าแผงหลังของเขานี่คืออะไรนะฮะ แต่ก่อนอื่นก่อนใดก็ทิ้งไปก่อนเลยละกันนะฮะ ขอทิ้งเป็นคริเตอร์ก็ได้ฮะ ทำลายแผงหลังก่อน เราไม่รู้ว่าแผงหลังมันคืออะไรฮะ เออ ทำลายไป โอ้ ดีชิล มา ตีไป นี่ฮะ Ultimate Nightmare ตีไป นี่ คว่ำอยู่ก็ไม่รอดฮะ พูดเลย ลดไปอีกหนึ่งพันเอสฟินิกซ์ แถมถูกทำลายด้วยนะ Snipe Hunter ตีไปอีกห้าพันห้า เออ ลดไป จริงๆ เอฟเฟกต์ของครีเตอร์นี่คือถ้าเราแบบว่า คือ monster ของมันน่ะ ต้องแอตัวของมันเองอ่ะ ต้องลงสุด ลงสนามก่อนนะ แล้วถ้าถูกลงจาก เรียกว่ายังไงนะ จากในสนามนะฮะ ไปลงสู่การ์ด <laughs> พูดไม่ถูก เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ก็คือว่าถ้าอยู่ในสนามนะ จะถูกบูชายัญหรือถูกทำลายนะฮะ ลงสู่ศาล เออ นะฮะ ก็จะสามารถใช้เอฟเฟกต์ของมันได้นะ แต่ถ้าเราทิ้งเฉยๆ นี่คือมันก็จะใช้งานไม่ได้นะ มายังไง Diamond Dust เอาแปดร้อยเพื่อเรียก Diamond Dust มาเนี่ยนะ จบเถอะ แตกไปเถอะ แตกไปเถอะนะ เออ มา ตีไปเลยละกันฮะ Ultimate Nightmare ตีไปยูเบล นี่เอฟเฟกต์ของยูเบล Ultimate Nightmare โดนไปฮะ นี่ลดไปพันสี่แตกด้วย แล้วก็ Snipe Hunter ฮะ ตีโดยตรง โอ้โห ตาแรกก็ คือถ้าจั่วดีแบบนี้นี่ก็ดีไปฮะ ถ้าจั่วแย่หน่อยก็แย่เลยนะ โอเค ตาแรกฮะ ประมาณนี้ละกันนะ เอสฟินิกฮะ โอ้โห ผู้ใช้ Destiny Hero ก็ไม่น่ารอดนะป๊าป๋า Destiny Hero มันแพ้นะ เออ
ช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง Facebook Fanpage และ TikTok ไว้ให้ติดตามแล้วนะครับ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะ
มา เอาอีกสักตาหนึ่งกันดีกว่าฮะ เจอกับยูเบลนะฮะ นี่ ก็ คือยูเบลในอนิเมะนี้รู้สึกว่าจะเป็นเหมือนจิตวิญญาณเนาะนะครับผมนะของนะที่แบบว่าหลงรักจูไดมั้งอะไรประมาณนี้นะสำหรับยูเบลนะฮะ คือผมเองนี่แทบจะไม่ค่อยได้ดูอนิเมะเท่าไหร่นะฮะคือ แต่ก็นั่นแหละเนาะยูเบลฮะ มา ก็ถือว่าเป็นเขาเขาแซวกันว่าเป็นเมีย เป็นเมียของจูไดนะ เออเนาะมา มาเล่นกันดีกว่ายูเบลยังไงอ่ะเปิดการ์ดก่อนเลย สเก็ตไฟแห่ง Doomsday ฮะ เอามาทำอะไร จะบอกว่าจะเอามาเรียกยูเบลนะ จะเรียกตัวเองหรือเปล่า นั่นไง บูชายันสองตัวฮะ โอ้โห เอาตีเหรอ ตี ตีไม่ตายด้วยนะยูเบล อ้าวยูเบลฮะ ถ้าอยากจะอยู่ต่อก็ต้องแบบบูชายัน monster หนึ่งตัว เอาครีเตอร์ฮะ เอาเป็น Snipe Hunter กะจะลงรอบหน้าแน่ๆฮะ Snipe Hunter เนี่ย เพราะฉะนั้นเรานี่คือ เออเอาไงดีวะ หมอบหนึ่งก่อนแล้วกันฮะ แล้วก็จบ turn ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนี่ โอ้โห ฝั่งโน้นนี่ น่าจะเตรียมปูบอร์ดไว้เพื่อจะเล่นเองฮะ นั่นไง Snipe Hunter เอฟเฟกฮะ ทิ้งหนึ่งทำลายยูเบลเองเลยป้าบพอให้ มาเอฟเฟกของยูเบลฮะยูเบลร่างสอง Terror Incarnate ฮะ เอฟเฟกของ Snipe Hunter ทิ้งอีกใบทำลาย โอ้ทำลาย Mystic Tomato ซะด้วย เอามาต่อเอาทิ้งอีก อ่า ได้หนึ่ง จะทิ้งอีกเปล่าไม่ทิ้งละอ่ะ โจมตีมาฮะ ครีเตอร์แตก เอฟเฟกของครีเตอร์ฮะ search monster หนึ่งตัวจากใน deck นะฮะ พลังโจมตีพันต่ำกว่าพันห้านะ เออเอาเป็น Morphing Jar ก็ได้ฮะ monster ของเราแทบจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะอ่ะหมอบหนึ่งฮะ เอฟเฟกของ Terror Dragon ฮะ เออ Terror Incarnate นะ ก็คือทำลาย monster ทุกตัวนะ โอ้เท่ากับว่าถ้าเราจะลงไปนี่ก็ ถ้าเราจะลงไปนี่ก็ไม่ดีเหมือนกันนะเนี่ยทำไปเล่นไปนะเนี่ย แล้วถ้าอย่างสมมุติว่าเราทำลายเองด้วยนี่ก็จบนะทำไปเล่นไปนะฮะ เพราะฉะนั้นคือทางที่ดีคือทำอะไรดีอะ <laughs> ทางทางที่ดีทำอะไรดีอะฮะ เอา Mystic Tomato ไปตั้งตีก่อนได้ไหม อย่างน้อยๆมันก็น่าจะโดน damage เนาะใช่ไหมอ่ะตีไปก่อนตีแตกเปล่า อ่ะเอฟเฟกของ Terror Incarnate ฮะ เออเข้าเอง เข้าเองพันสี่นี่หว่า อ๋อ มาจัว อ่ะ Limit Reverse ฮะ เอาครีเตอร์กลับมา เอาเอากลับมาตั้งตีเนี่ยนะ อ่ะลง Mystic Tomato อีกตัวหนึ่งอ่ะตีแตกคู่ใช่ไหม เออ ตีแตกคู่ฮะ เอฟเฟกของ Mystic Tomato มาเราก็ใช้เหมือนกันฮะ เอฟเฟกของ Mystic Tomato มาขอ search เป็น Yubel เลยแล้วกันฮะ มา ฝั่งโน้นมันก็จะไม่ตีละหรือตี อ๋อเรียกเป็น Mystic Tomato อีกตัวหนึ่งมาอยู่ฮะ จากนั้นก็ไม่ใช้ละ เอฟเฟกของ Terror Incarnate ฮะ ก็คือบึ้มสนามเออบึ้มสนามทั้งหมดเลย เอฟเฟกของ Critter ส่วนเราก็ใช้เอฟเฟกของ Yubel ฮะ มา Yubel ของเราจะลงร่างสองมาแล้ว เอาเป็นจากในมือก็ได้ฮะมา นะฝั่งโน้น Critter จะเอาอะไร เอาเป็น Hand of Nemesis โอ้ยตัวนี้ทำอะไรได้มั่งวะเนี่ยเอาเราก็มี Yubel ตอนนี้คืออยากได้มอนเออเออเดี๋ยวนะถ้าเราจะ เราต้องลง Snipe Hunter ฮะ นี่ จากนั้นเอฟเฟกของ Snipe Hunter มา ขอทิ้ง Yubel ก่อนละกันฮะ เพื่อที่จะทำลายการ์ดของตัวเองครับผมนะนี่ มาเอาใช้เอฟเฟกฮะ Dark Illusion คืออะไร โอ้โหไม่ให้ใช้เอฟเฟกด้วย ไม่ให้ใช้เอฟเฟกด้วยเป็นไงล่ะฮะ อ่ะเราก็ตีไม่ได้อยู่แล้วจบ turn ฮะเอฟเฟกของ Terror Incarnate บึ้มสนามตัวเองนี่เป็นไงล่ะ อ๋อแล้วก็พอโดนบึ้มฝั่งนู้นก็ใช้เอฟเฟกไม่ได้ด้วยนะ ใช้เอฟเฟกร่างสามไม่ติดด้วยนะทำไปเล่นไปมา แต่ว่าฝั่งเราก็จะมีปัญหาตรงที่ว่าถ้าเราจะเอา monster ลงสนามนี่ก็ทำไม่ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวจะโดนบึ้มเองนะ เนี่ยอยากจะเอา ไอตัว Morphing Jar เนี่ยก็ลงไม่ได้ถูกไหม เพราะฉะนั้นคือ เราจะทำอะไรดี เรียกเลยไหมขอ of Living Dead ฮะมา เดี๋ยวขอเรียก Snipe Hunter กลับมาได้ปะ เออกลับมาได้อะ ฝั่งโน้นมันก็จะไม่เรียกตัวอะไรมาแล้วนี่ ดูจากทรงแล้วมา ขอเอา Snipe Hunter ก่อนแล้วกันนะฮะ เอฟเฟกของ Snipe Hunter ทิ้งหนึ่ง ทิ้งเป็น Mystic Tomato ก็ได้ฮะ ทำลายตัวนี้แหละมา Terror Incarnate ฮะโอ้โห นี่ยังจะหกอีกเหรอฮะ มาขอทิ้งอีกใบหนึ่งแล้วกันฮะ ทิ้งเป็นนี่ฮะ ทำลายนี่ เอาสักใบหนึ่งนะ เออ มาเอฟเฟกของ Terror Incarnate ฮะ มาร่างสามมาแล้วจ้า นี่ฮะ Yubel The Ultimate Nightmare นั่นเองนะฮะ มาหลังจากนั้นเราก็ตีไปเลยละกันพันห้าตีไป นี่ฮะ ก็โดน damage ไปก่อนนะนี่ จากนั้นก็จบ turn ไปก่อนครับ มา คือเอฟเฟกต์ร่างสามนี่มันจะไม่บึ้มสนาม ไม่บึ้ม monster เรานะ แต่ว่าถ้าเป็นร่างสองนี่คือจะบึ้ม monster ทั้งสองฝั่งนะฮะ เพราะฉะนั้นนี่คือก็ใช้ดีๆแล้วกันนะ ส่วนยูเบลร่างแรกนี่คือ โอ้โห มา อย่างน้อยๆก็เอา Morphing Jar ลงมาก่อนก็ได้ฮะ Neo Wiseman มาทำลายป่านนี้เนี่ย โอ้โห อยากจะใช้แต่ก็ใช้ไม่ได้ฮะ นะไปไปก่อนแล้วกัน อ่า นี่ครับนะลดไปอีกสี่ร้อย คือเหมือนตีทะลุ deep เลยนะ ถึงแม้ว่าพลังโจมตีจะเป็นศูนย์ก็เถอะนะฮะสำหรับร่างสามนะ นี่ครับ ตีไปอีกฮะพันห้า มาจบ turn ไปก่อนครับ ปัญหาคือ Neo Wise คืออยากอยากเล่นเหมือนกันนะ Neo Wiseman นะ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะลงยากอยู่เหมือนกันนะสำหรับ Neo Wiseman ก็คือต้องมี Neos ด้วยนะฮะ แล้วก็จะมีในส่วนของอ่า Yubel ด้วยไง เพราะถ้าไม่มี Yubel อยู่บนสนาม อะไรเงี้ยก็คือทำอะไรไม่ได้นะ มาขอทิ้ง ทิ้ง Neo Wiseman แล้วกัน เนี่ย Neos มา แต่ว่า Yubel ไม่มา อะไรประมาณเนี้ย มันจะเป็นทรงประมาณเนี้ยแหละนะฮะ พอทำมาปุ๊บ อ่า เอาขึ้น เอาเข้ากลับ deck ไม่ได้อีก ถูกไหมเนาะ เนี่ยแหละปัญหามันจะอยู่ประมาณนี้แหละฮะสำหรับ deck นี้นะ มาเอายูเบลตีไปก่อนแล้วกัน นะ อ่า ลดไปอีกหกร้อยฮะ นี่จากนั้นก็ Morphing Jar ตีไป นี่ลดไปอีกเจ็ดร้อยแล้วก็ Snipe Hunter ตีไปพันห้าเออ โดนไปอีกฮะ จังหวะนี้เนี่ยหืมมา จากนั้นก็จบ turn ไปก่อนแล้วกัน มา ยังไงจัว มาฝั่งนู้น ชุบชีวิตฮะ ชุบเป็นอะไร Snipe Hunter โอ้ Snipe Hunter อย่าบอกนะ โอ้โห มัน มันมีไอ้นี่เยอะด้วยนะ เอาทำลายเลยเหรอ เฮ้ย โอ้โห โดนด้วยเอาทำลายอีก Snipe Hunter มาทำลายอีกหกอ้าว คราวนี้ไม่ ไม่เว้ยนะ ไม่ลดละฮะทำลาย คราวนี้ทำลาย Corpse of Living Dead บึ้ม มันก็จะแตกคู่ไงเอาทิ้งอีก ทำลายอีก อ่ะ หมดมือแล้วการ์ดหมดมือแล้ว อ่ะ ลงมาเป็นอะไร โอ้ ไม่รู้แหละ ลงอะไรมา เปิดการ์ด Mirror Force ไป หน้าหงายไปซะไป เออ <laughs> จบ จบฮะ ดูจากทรงละ draw โอ้ การ์ด การ์ดมันมาช้าไปหน่อยนะ มา นีออสฮะ นีออส เอลิอัส แล้วก็เอาเป็น นี่ฮะ ฝังแบบลวกๆฮะ ลด life point แปดร้อย เอา monster หนึ่งตัวฮะ คือเอา อ๋อ มันจะมีแต่ยูเบลอย่างเดียวใช่ไหม เอายูเบลมาก็ทำอะไรไม่ได้ถูกไหม เอาเป็น เอาเป็นอะไรอ่ะ เออ เอายูเบลนั่นแหละมายืนเฉยๆ มายืนสวยๆเฉยๆแล้วกันฮะ ยูเบลเนี่ยฮะ เออ อย่างน้อยๆก็ มา เอา Morphing Jar ตีไปฮะ เจ็ดร้อย อ่า โดนไปก่อนฮะ เฮ้ย เสียดายฮะ เมื่อกี้ Neo Wiseman นี่มันอยู่ขึ้นมือตอนที่เราจะต้องการการ์ดพอดีนะฮะ ก็เลยทำให้นะ ไม่สามารถรวมร่างนะ ระหว่าง Neos กับ Yubel ได้นะครับผมเนาะ โอเค ประมาณนี้ละกันนะฮะสำหรับ ยูกินะฮะ deck ของ Yubel นั่นเองนะฮะ แต่ว่า ก็ใครที่แบบว่าเป็นสาวกของ Master Duel อะไรพวกนี้นะ ก็มันมีหลายร่างที่แบบว่าน่าเล่นนะฮะ ก็ไปเล่นกันได้นะครับผมเนาะ ส่วนผมเองนี่รู้สึกว่า ไอ้ Master Duel นี้ต้องเล่นในคอมนะ ผมไม่มี ผมไม่ได้มีนะฮะ ก็เลยแบบว่าไม่ได้เล่นให้ดูกันนะครับผมเนาะ ก็ดูเป็นเวอร์ชัน จี เอ็กซ์ แบบนี้แหละนะครับผมเนาะ ประมาณนี้ละกันนะ ถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยละกันนะฮะ เจอกันคลิปหน้าฮะ คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวเกมอะไรมารอดูรอติดตามกัน สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายนะฮะ